การที่เราจะเริ่มนวดนะคะ เราจะเริ่มนวดด้วยการนวดแขนก่อนนะคะคนส่วนใหญ่ในการที่มารับบริการเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยการดึงรั้งหน้าอกเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อเกี่ยวพันหน้าอกกับแขนอยู่แล้ว
สำหรับพวกที่ใช้สมาร์ทโฟน นะครับ ก็จะมีอาการ เกร็ง ตรงข้อมือ แล้ว มันก็จะตึงวิ่งขึ้นเนี่ยไปจนถึง คอเลยใช่
เนื่องจากว่าการที่เราใช้สมาร์ทโฟนทำให้แขนเนี่ยมีการที่อยู่ใน position เดิมๆนานๆนะคะ มันเกิดการยึดค่ะ
ครับก็ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่คลายกล้ามเนื้อหน้าอกบริเวณส่วนบนนะครับ มันก็จะต่อเนื่องจนถึงต้นแขนเนี่ยจะคลายเส้น การ นวดคลึงเบาๆเพื่อให้เกิดการไหลเวียน ที่ดี เสียงที่เกิดขึ้นก็คือตัวของมัดกล้ามเนื้อที่เขาคลายตัว นะเมื่อเมื่อกล้ามเนื้อที่เขาเกร็งเนี่ยเลือดลมเนี่ยมันจะไหลเวียนไม่ได้ทำให้มันมันแข็งมันตึงมาเหมือนกับ ลูกโป่งที่มันตึงอะครับเพราะว่าเพราะว่าลมมันระบายได้ไม่ดี มันก็จะเกิดเป็นก้อนแข็งๆขึ้นมาไอ้ก้อนนั่นแหละคือก้อนลม
ผัสหน้าอกก่อนที่จะนวดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่จะได้ลอง ลองจับดูว่าเขามีตึงเป็นก้อนตรงไหน อย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้นี้ที่ที่ผมคลายข้างนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะจะจะคลาย
อ่ะข้างนี้จะนิ่มกว่าข้างนี้จะนิ่มนิดนึง
ใช่ฝั่งฝั่งนี้ยังไม่ได้คลายใช่แล้วก็อยากจะให้ลองจับบริเวณตรงบ่าตรงนี้เห็นไหมมันพวกเขาตึงเป็นก้อนเลย
อืม อืมค่ะ
นะฮะ
แล้วคนที่มาเรียนนี่ควรมีทักษะของการอ่าเป็นแบบรู้จักเรื่องของการนวดมาก่อนไหมหรือว่าใครก็ได้คะอาจารย์
ก็ ก็คอร์สคอร์สที่เปิดจะแนะนำสำหรับ therapist ผู้ที่ทำงานอยู่ในคลินิกอยู่แล้วแล้วก็อยากจะต่อยอดเพิ่มบริการ
ค่ะ ในคลินิกเพิ่ม
ในคลินิกเพิ่มครับก็คือเป็นผู้ที่ที่ผ่านการอบรม
อ๋อ อ๋อเห็นเห็นมีคำถามอะค่ะอาจารย์ว่าหลังจากที่เรียนกับทาง
<laughs> ใช่ ครับ
Green Academy แล้วอะค่ะมีงานให้ไหมคะอาจารย์
ครับ ก็ณวันนี้เนี่ยเราก็มีคลินิกเครือข่ายนะครับก็จะเป็นที่ที่กรุงเทพที่ต่างจังหวัดเงี้ยครับก็ พร้อมที่จะ ขยายงานครับแล้วก็มีความต้องการในอาชีพตรงนี้อยู่นะครับนะ
อืมค่ะ ค่ะอาจารย์ก็ยังไงให้อาจารย์แนะนำต่อนะคะ
ได้ครับก็ลักษณะก็คือการโกยเนี่ย ท่าเนี่ยเราก็โกยเข้ามา ทีนี้มันก็จะมีโกยโกยหมดอ่ะโกย ก็จะมีทั้งอันนี้ด้านบนใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีกรวยด้านล่าง